เหตุเกิดจาก Roblox อีกแล้วค่ะทุกคน และข่าวนี้นะคะเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ คือมีเด็กชายอายุ สิบแปด ปีนะคะน้องๆไปลักพาตัวเด็กอายุ เจ็ด ขวบ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเกิดจาก Roblox ได้ยังไงนะคะ ในการลักพาตัวครั้งนี้นะคะ เราไปฟังกัน ซึ่งเรื่องการลักพาตัวที่เหตุเกิดมาจาก Roblox เนี่ยนะคะน้องๆมันมีมานานแล้วนะคะ ไม่ได้ว่าเพิ่งมามีข่าวนี้นะคะพี่แป้งเคยทำข่าวเกี่ยวกับการที่มีคนเนี่ยถูกลักพาตัวไป และส่วนมากก็จะเป็นเด็กผู้หญิงซะด้วยสิ และเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ได้มีผู้ร่วมกระทำความผิดแค่หนึ่งคนนะคะ แต่มีถึงสามคนเลยนะ และก็เกิดจากเพื่อนที่เป็นเล่น Roblox ด้วยกันนี่แหละ และเรื่องนี้นะคะน้องๆเกิดเมื่อสามวันที่แล้วนะคะพี่แป้งบอกแล้วว่าข่าวนี้เนี่ยมันสดๆร้อนๆจริงๆนะคะ เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าวิกเตอร์เนี่ยอายุ สิบแปด ปีนะคะ เขาได้รับคำท้าทายนะคะน้องๆจากเพื่อนใน Roblox นะให้ไปลักพาตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอย่างที่พี่บอกไปนะคะว่าตอนแรกนี่มีผู้ร่วมกระทำความผิดทั้งหมดสามคนกับอีแก๊งนี้เนี่ยแหละค่ะน้องๆเพราะเขานะคะได้รับคำท้าทายนะคะหากทำภารกิจสำเร็จเนี่ยก็จะได้เครดิตนะคะหรือได้ Robux หรือพรีเมียมมาเติมในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งไอคนที่สั่งเนี่ยค่ะน้องๆเป็นคนที่มาท้าทายผู้ชายทั้งหมดสามคนนี้นะคะ ให้ทำเรื่องไม่ดีนะคะ ข้างนอกเกม และสามคนนี้เขาก็ทำจริงๆนะคะน้องๆซึ่งคนที่สั่งมาเนี่ยก็แค่เป็นเพื่อนในเกมที่ไม่ได้รู้จักกันจริง ๆ ด้วยนะ อย่างคนแรกเนี่ยเขาได้รับภารกิจนะให้ไปขโมยของนั่นเองนะคะซึ่งพี่แปรไม่แน่ใจว่าเขาทำสำเร็จไหมนั่นเอง และคนที่สองก็จะได้รับภารกิจนะให้ไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้ถือว่าร้ายแรงอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันกล้าทำจริงหรือเปล่าเพราะว่าข่าวคนที่สามเนี่ยหนักกว่านั่นเองนะคะเรื่องมันเกิดในช่วงเช้านะคะของประเทศเปรูนะคะน้องๆคือมีเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดขวบเนี่ยกำลังเดินทางไปโรงเรียนนี่แหละค่ะ และก็ไอ้ผู้ชายคนที่สามเนี่ยค่ะน้องๆคือวิกเตอร์ มันยืนขวางทางเดินของน้องนะคะ ไม่ให้น้องเดินทางไปโรงเรียน แล้วก็อุ้มแล้วก็ลากน้องนะคะเข้าไปในบ้านของตัวเอง ซึ่งนายวิกเตอร์นะคะพออุ้มน้องเข้าไปในบ้านแล้วก็ให้น้องนะคะ อยู่ในบ้านแค่สิบนาทีนะคะ แล้วก็ปล่อยน้องออกไป ถ้าทุกคนคิดว่าเรื่องมันจะจบแค่นี้นะคะ มันไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ที่ทำให้มีคนเนี่ยรู้ได้นะคะ เพราะมันมีกล้องวงจรปิดนั่นเอง โอ้โถนายวิกเตอร์นายไม่สังเกตเลยเหรอว่ามันมีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านขนาดนั้นแกยังกล้าลักพาตัวเนาะ แน่นอนว่าคนทั้งสามคนนะคะ ที่ได้ร่วมการกระทำผิดครั้งนี้นะคะมีแค่นายวิกเตอร์เท่านั้นนะคะ ที่กล้าทำนะคะในการลักพาตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นความโชคดีในความโชคร้ายนะคะ ที่นายวิกเตอร์เนี่ยลักพาตัวน้องเข้าไปในบ้านเพียงแค่สิบนาที แต่ก็ไม่ได้ทำการอะไรที่ไม่ดีนะคะน้องๆไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยจะโดนตอกโดนข่มขืนหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะ ฝ่ายสืบสวนเนี่ยร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายชันสูตรนะคะน้องๆสรุปว่าผลเป็นลบนะคะ ไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศน้องอายุเจ็ดขวบนั่นเอง และตามกฎหมายนะคะนายวิกเตอร์เนี่ยต้องถูกจับอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเขาได้ทำการลักพาตัวอย่างโจ่งแจ้งและทำด้วยเจตนานะคะพอพี่แป้งฟังข่าวนี้แล้วนะคะน้องๆเลยทำให้แป้งรู้สึกว่า Roblox เนี่ยมันก็เป็นเกมเกมหนึ่งนะคะน้องๆที่ทำให้เราเนี่ยสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการเล่นแต่ละ map อยู่แล้วนะคะและเราจะต้องได้เจอคนมากมายอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะไป map map ไหนใช่ไหม แน่นอนว่ามันต้องมีการพูดคุยกันนะคะ บางทีอาจจะมาในรูปแบบมิจฉาชีพนะคะ หรือการหลอกลวงนะคะ ให้เราไปทำอะไรที่ไม่ดีนะคะ เพื่อหวังสิ่งผลตอบแทนซึ่งจะบอกเลยว่าไม่รู้จักกันจริงๆอ่ะไม่มีใครเขาให้อะไรเราฟรีๆอยู่แล้วค่ะน้องๆส่วนน้องผู้หญิงเองก็ต้องควรระมัดระวังตัวนะคะ อย่าหลงเชื่อคำพูดใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี เพราะเราไม่รู้จักเขาในชีวิตจริงๆนะคะ มันเป็นเพียงแค่ในเกมนะคะ ยังไงพี่แป้งก็ฝากให้น้องๆนะคะ ช่วยกันดูแลตัวเองหรือเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าน้องๆนะคะชอบคลิปนี้และอยากให้พี่แป้งนะคะหาข่าวหรืออะไรนะคะมาเล่าให้น้องๆฟังอีกนะคะ ช่วยกันกดไลค์ให้พี่แป้งชมเยอะๆนะคะ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์นะคะว่าใครนะคะเคยเจอคนสั่งให้ทำอะไรไม่ดีไหมนะคะ ในเกม Roblox นะพี่แป้งชมอยากอ่านมากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย